ลูกเดี๋ยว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  ยังจะไปซื้ออะไรอุ้ยกาแฟทำไมรีบขนาดนั้นล่ะลูกพี่เล็กเก็บกาแฟขึ้นหน่อย ฮะไหน เอาทองหยอดลุงเอาไปไปไปซื้อไปซื้อ ไปซื้อที่ไป ไปซื้อที่ไปลูกไป
เดี๋ยวจะบาทครับ
เอายี่สิบบาท ให้ตังลุงแล้วนั่งรอลูกให้ตังแล้วนั่งรอ
เก็บตังค์ก่อนครับ เก็บตังค์ก่อนครับ
ต้องได้ของก่อนครับลุงถึงจะให้ตังค์ นั่งรอลูกนั่งรอนั่งรอ อันนี้เฮงเฮงซื้อทองหยอดเฮงชอบ นั่งรอสิลูกนั่งรอนั่งรอนั่งลง พี่เฮงนั่งลงลูกเออเก่ง ลุงเร็วๆแถมเฮงด้วยนะลุง แถมเฮงด้วยนะ โอ้ลุงแถมให้เยอะแยะเลยตังอยู่ข้างล่าง ไม่ต้องใส่ถุง
ไหนตังค์อ่ะไหนตังค์
อ่ะเอาตังค์ให้ลุงสิลูก
ตังค์มาก่อนเร็ว
เอาส่งให้เฮงเลยครับไป ไปเข้าบ้านลูกไป ไป เฮงไปซื้อขนมไปเข้าบ้านเฮงเฮงเฮงไป
ไม่จะไปกิน
ไปไปเข้าบ้านไป ไปเข้าบ้าน มาใครจะกินกับเฮงเฮงมาเด้อ แบ่งมิกเชอร์ด้วยนะจ๊ะ แบ่งคุณเชอร์ด้วยนะจ๊ะ
นี่มันไม่กินมันไม่กินได้สิเลย
ไหนกินทุกอย่าง ไอติมก็กิน